ระวังนะหลังเสือมีตัวหนึ่งอะ
อืม
Hostile activity.
เชี่ยสองตัวไอ้สัตว์เจ็ดนัด
Neutralized.
มีได้
น่าจะลานลานรถตู้อะไรแถวนั้นแหละ เอ้าหลังมาตัวหนึ่งอีกจำตัวท้ายเฮ้ยเอ้า
Resume securing the container once the threat is neutralized.
ฮะ วิถีนินจาไหม
นินจู
เอ้ยยิงยิงกล้องไหมเออ
รถตู้ปะ
yes นินจู
มันมองเชี่ยอะไรอยู่วะ
ไม่รู้ไหม
ไรกันนินจา
หัวแตกเลย
I am Ninja.
นินจา
นิ่มหวานหวาน
นิ่มมันหวาน
นิ่มหวานทรงแบบเป็นลูกกวาดหรอที่เป็นเสียบไม้
อืม ไม่ทราบเลย
คือแบบเมื่อก่อนนี่กินบ่อยมากอะแบบตอนนี้คือนึกชื่อไม่ออกอะ เห็นในเฟซอยู่วันก่อนแบบ ไง
ไม่แพนยังไงอะ
กูแพ้แล้วกูแพ้แล้วนะมันมันกูอยู่ในควันไอ้
โอ้โหตายเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครรันอยู่ แห้งกันหมด
ไอ้สัตว์เอ้ยแผ่นไม่เรียกเพื่อนเลย ไอ้สัตว์เอ้ยปวดหัวเนี่ย
นั่นสิ
แค่บอกกูหน่อยคือกูพยายามจะเข้าอยู่สักพักละ ยิงเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อยู่
กู้แล้วเริ่มกู้เริ่มกู้เดี๋ยวเราดูดูโดนให้ ไม่เป็นไรไม่ไหวหรอกเยอะเกิน
จบละไอ้เหี้ยเหี้ยกี้แผ่น
ไงฮะ
ไอ้ไอ้เหี้ย
บอกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะกูจะอยู่ข้างบนแล้วกูจะอัดเครื่องฟรีไว้สี่เครื่อง
ฮะควยเหอะแบบยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เลย
แผ่น stealth มาก stealth ทั้งเขาและเราอ่ะ ปวดหัวไอ้เหี้ย
เอาจริงนะคือกูแบบไอ้เหี้ยคือกูไม่คิดว่าจะไม่ได้แผ่นแผ่นได้เว้ย
ยาใครก็ได้
กูกูแบบ
แพ้แล้วนะโอเคนะไม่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 ไอ้เหี้ยควยกูนี่ ห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยมันช้าแล้วนี่หว่ามันไม่มีใครอยู่เลยนี่มันเดียว
เจอยู่อ่ะเจอยู่คนเดียว
เองต้องต้องทยอยกลับห้องเรา
ป้องอ่าป้องลุงแซม
เออเธอไม่ตาย
หน้าต่าง
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back.
เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวมันยิงกู หลบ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  เอ๊ะ
The time limit has been reached.
เตรียมรอเลย นี่ อืมโอเคสวย อืออือ
ตะกี้ระเบิดตะกี้เก็บไปสาม
ถามจริง
yes
นี่แหละห่อหมก
โอ้โห
อือ
เนี่ยนอน
นี่ไง
โอ้โห
เขาต้องปาแบบนี้
อ่า อ่า
โอเคยิวตาย
ตอนตาย อะไรดูแล้ว
บ๊ายบาย ไปละ
โอ้ยสโมกอุดแบบไม่ให้กูเล่นเลยเสือ
ทำไม
จะเล่น
โอ้
Op four last stop standing.
อ่าตามนั้น
Op four neutralized. Successful.
ยิงหมอไม่ตาย แต่แต่ลูกกี้ลูกกี้คือยับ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 บอกเลยยับยับ
โอ้ยแล้วแบบกูแฟดไปปุ๊บฮะไอ้จ้ากันทุกคนปุ๊บแล้วกดแผ่นเลย อ่าหัว วันเล็ก
ไม่ไม่ ไม่กี่เหรียญเลยอ่ะ
ฮะ เราก็ควรไปนะฮะ
Located a bomb.
โอเคครับ มีเขียวแน่เลยเสียงสเปซป่ะ
yes
เออเออ
โอ้ no
ใต้ดินเหมือนเดิม
เอาโดรนมาข้างบนไป
Ten seconds to go.
ปาวินทางที่เร็วที่สุดคือทางตรงเนี่ย
ได้ละ
Five seconds to go.
เดี๋ยวชัดกันโคตรไกลเลย ชั้นสองแน่ๆมัน
ที่
Proceed to bomb's location and defuse it.
ด้านไหนด้านล่างใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขียวอยู่ชั้นสองนะเขียวอยู่ชั้นสอง
อย่างนี้ไม่ได้ปะวะ
สองนะคาเวล่าอยู่ชั้นสองนะ เก็บจะมอแล้วก็ดักไว้เลย
โอ้ไอ้เสร็จอีก้าอยู่บันไดวน อ่ะ
โอ้ยหมอหมอบันไดอย่างนี้ไอ้เหี้ย
เอ้าวัดวัด
ชีติดฟักเดียว
ตรงไว้แล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
อ่า อีอีก้าวิ่งไปวิ่งอีก้าวิ่งไปหาอีก้าวิ่งไปหา
รอรอ
ไฟเขียว
เขียว เออ
เฮ้ยเกือบเกือบแล้ว
Last operator standing.
เอ้า โอเค โคตรมั่วเลยแบบ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะที่
ก็
ผมไม่เลยยัดแม่
ทางตรงไงมึงไอ้สัตว์เอ้ย
แห้งหมดทั้งตีเลยโดนหลอกจับทีนี้
ย่อย่อ เฮ้ยทางตรงไว้เลยมึง
ทางตรง
ทางตรงทางตรงเฮ้ย
โล่โล่โล่โคโยโล่โคโย
ดีนะกูยึกยักยึกยักไม่กล้ายิง
อุ้ย
ดีฟิวอยู่
อ๋อ โอ้ยโอ้ยกูเสียวจังเลย
แล้วดีฟิวมึงตกตกบันไดเนี่ยนะ เอามา
ข้างนอกไอ้สัตว์ ไปเก็บเดี๋ยวก็รู้เองอะโดน วอลถล่มอยู่ไหน
โอ้กูขอโทษ
โอเคเฟกกี้ไฟออลาวนะฮะ เบียดสู้สู้
The defuser has been recovered.
ไอ้เหี้ย กูแบบ
One friendly operator remaining.
พยายามจะแตะแล้วนะ แต่กูก็ โดนเพื่อนอยู่ดี
เย่
แหวอาร์ดี
ทุกครั้งที่จี้ปาก
อ่าอ่าอีกคนนึง
ตื้อตื้อ
One op four remaining. Op four eliminated. Successful.
โกรธ
ได้แล้ว
อือ
เราเวทชิบหาย
เหมือนแบบฮะยิงปุ๊บอ่าปาดหนึ่งปาดสอง
เป็นเป็นคารีอ่ะกูขึ้นไปชั้นสามโดนตึก
เอาครับใช่ละ